นี่ล่ะลูกกับตัวแดงดีดอกเกิดจากแม่เท่าตัวนี้แหละครับพี่น้อง
ครับ ครับผม ครับผม
แพ็คสองได้สามนะครับคู่นี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ว่าไว้หกสิบห้าครับผม
หกหมื่นห้านะครับเด้อแพ็คสองได้สามนะครับเนาะ
ครับผม ได้สามครับผม ครับผม
เออนี่แหละเบิ่งเอาพี่น้องมีตำหนิอย่างบ่ครับ
แดงแดงดี บ่มีแล้วครับตอนนี้ครับรับประกันหมดครับทุกอย่างครับครับผม
ไม่มีตำหนินะครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับมื้อนี้มาแล้วนะครับพี่น้องครับกับพ่อน้อยวัวถูกนะครับพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สิบเอ็ดแล้วนะครับมื้อนี้มีงัวมาให้พี่ให้น้องได้รับชมได้เลือกนี่หลายคู่เลยเด้อครับเด้อแม่ลูกตัวเมียนะครับพี่น้องแล้วก็มีงัวสาวพร้อมกับแม่ลูกแพ็คสองได้สามนะครับมีหลายคู่หลายโคมให้พี่ให้น้องได้เลือกชมอยู่มื้อนี้ผู้ใดสนใจตัวใดเดี๋ยวสิพาพี่พี่น้องมาเบิ่งกันเนาะสำหรับคอกพ่อน้อยวัวถูกนะครับพี่น้องพิกัดกะอยู่ที่บ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อหลายๆคนก็ถามมาทุกคลิปครับพี่น้องอยู่บ้านใดอยู่บ้านใดซึ่งผมก็จะบอกอยู่ทุกๆคลิปนะครับเด้อ อ่ามื้อนี้สิถูกจังไหนถูกคือซื้อคลิปบ่มีตัวใดน่าสนน่าเลี้ยงสำหรับคนงบหน่อยนะครับเนาะมักจังเอาเนาะพี่น้องครับคุณชูกติดท้ายให้เบิ่งนะครับเด้อเอาก่อนอื่นครับพี่น้องครับกะสิพาไปพูดคุยกับทางพ่อน้อยกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชูครับ พ้อกันได้ครับเด้อคลิปที่สิบเอ็ดได้ครับมื้อนี้ที่มีงัวมาฝากพี่ฝากน้องครับมื้อนี้หลายทั้งงัวแม่ลูกทั้ง งัวแม่สาวได้สองเอ่อ
สองในสาม
ได้สองในสามก็มีนะครับเด้อครับผมเอาแม่นี่ก็แม่นี่ก็ได้ครับผม
อ่า จะเริ่มจากตัวไหนก่อนครับ เอาคู่แม่ลูกแม่ลูกคู่นี้เนาะ
โอ้ แม่ลูกคู่หนึ่งครับ
แม่ลูกตัวเมียนะครับเด้ออันนี้แม่สูงไงอยู่ครับลูกตัวแม่
อ่า สูงไง นี่แม่ผสมไว้ได้แล้วครับ
ลูก ตัวนี้แม่ผสมกับวิโก้นะครับเนาะ
ครับวีโก้ครับ
ลูกของไอ้ลูกพ่อใดครับตัวนั้น
อันโค้มโตมากครับผม
โคมโตลูกมันจะเดือนหรอครับ
ครับ ลูกมันประมาณห้าเดือนนี่แหละครับสี่เดือนสี่เดือนห้าเดือนนี่แหละครับ
ประมาณห้าเดือน เอาเบื้องตัวนี้ก่อนครับพี่น้องครับแม่สูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับผม ร้อยสี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่สิบห้านะครับ
ครับผม
ก็ค่อนข้างที่จะโตใหญ่ผสมแล้วกับวีโก้แยกเพศไว้นะครับเนาะ
ครับผม
น่ะ
บอกตัวนี้ตัวนี้บ่แยกเพศครับ
นี่นะครับเด้อ โอ้ไม่ได้แยกเพศนะครับเนาะ
ครับผมวีโก้ธรรมดาครับ
เอา ผสมวีโก้ไว้นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ผสมวันที่สิบเจ็ดมิถุนาหกห้ากำหนดคลอดกะยี่สิบสองธันวาหกห้านะครับเด้อเอาคู่นี้บลอซ่าครับเอาราคาคู่นี้ครับผม
นี่นะ หกสิบห้าครับเปิดไว้หกสิบห้าครับ
หก หกหมื่นห้านะครับเด้อ
ครับผม
นี่แหละลูกโตแม่ครับพี่น้องโตใหญ่แล้วล่ะจักเดือนละครับตัวนี้
ครับผม ประมาณสี่ห้าเดือนนะครับลูกมัน
สี่ห้าเดือนเป็นลูกที่ไหนครับ
ครับผม ลูกที่สองครับที่ตัวที่สามในท้องครับผม
ตัวที่สามอยู่ในท้องนะครับเด้อพี่น้องครับนี่แหละผู้ใดเห็นแล้วมักนะครับเนาะเปิดไว้
ครับผม ครับ ครับ
กะ ราคาไม่สูงเท่าไหร่กับเพราะตอนรองเอาอยู่ครับ
ครับผม
กะอยู่ที่ว่าเขาจะมาคือบ่มาแค่นั้น
ครับผม
เอาฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดเจ็ดสามสองศูนย์ครับ
อ่ะ
พ่อน้อยเหมือนเดิมครับผม
ไลน์ก็ใส่เบอร์นี้นะครับเนาะ
ครับผมเบอร์ไล่เบอร์นี้แหละครับผม
คู่นี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
บ่มีตำหนิครับผม
ไม่มีตำหนินะครับเด้อ
รับประกันนมกับซี่หัวครับผม
ครับ วันนี้ของเขานี่ส่งฮอดใสครับอ่า
ส่งร้อยกิโลครับฟรีร้อยโลครับผม
ส่ง ส่งฟรีร้อยโลหรือช่วยค่ารถหนึ่งร้อยกิโลแรกเด้อครับเด้อพี่น้องครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
นี่เอานี่แหละส่วนท้ายของลูกเพิ่นกับจิ้มดำดีอยู่ครับพี่น้องเอาเบื้องท้ายยางน้ำครับผม
ครับ ครับผม
นี่ทาเก้าขาบ่มีปัญหาดอกครับ
ครับผม
อ่าแดดก็จะเป็นผู้ผู้โพเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้จัง
<laughs> แดดพุบพุบโผล่ครับวันนี้
พายุเข่าฝนก็สิตกแน่นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
เห็นบ่ชัดก็จังมาเบิ่งตัวจริงนะครับเนาะ
ครับผม
มักจังเอานะครับพี่น้องครับ
ต่อรองได้ครับ
อ่าต่อรองได้
ต่อรองได้ ครับ
อ่ะนี่นะครับเด้อ เอาคู่แรกพี่น้องครับกับเบิ้งจะชัดเบิ้งให้รอบๆตัวจังหน่อยนมเหลียวไปนี่บ่มีติ่งนะครับพี่น้อง
ครับ ไง
นี่ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ
นะ
อ่า
ครับผม
นี่เบิ้งทางไทยนะครับเนาะ
ครับ
อ่าแม่ลูกคู่แรก อ่านี่แหละครับส้นไถ่พ่วงหางใหญ่ๆ
ครับผม
เอาแผ่นหลังครับมักตัวใดชอบตัวใดมาเลือกเอาต่อไปจะเปิดตัวใดครับบัดนี้
ครับ เปิดตัวนี้ครับลูก
อันนี้งัวสาวนะครับเนาะ
งัวสาวครับ ลูกเรดเรมโบ้ครับ
งัวสาวตัวนี้เป็นลูกของเลดแลมโบ้มีใบมีหลอดให้นะครับพี่น้อง
ครับผม ครับผม ครับ
เกิดวันที่นะครับสิบเจ็ดกันยาหกสี่นะครับตัวนี้สูงขนาดจะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบได้นะครับพี่น้อง
ครับผม ครับได้ครับ
อ่ะลูกตัวแดงๆดีแขนนันตันน้อยๆนี่นะครับ
ครับผม
อ่ะตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สี่สิบสองครับผม
สี่หมื่นสองพัน นะครับพี่น้องครับอันนี้ไอ้เขาบ่ท่านได้เห็นด้วยพี่น้องมีสำนันแหละครับผม
ครับผม ครับผม
อ่ะลูกของเลดแลมโบ้ครับนี่แหละทิปหูขอบหู
ครับ
เอาลงไปเบื้องเล็บนะครับเนาะเล็บนี่แหละจังที่เห็นดีๆอยู่นะครับพี่น้อง
ครับเล็บสวยครับ ครับผม
อ่ะนี่ตัวแดงดีอยู่นะครับเด้อเดี๋ยวจะพาเบิ้ง
ครับ
ไถ่ดูหางนะครับเนาะนี่แหละดำๆนี่แหละครับ นี่ขิมดำๆเลย
สวยๆจิ้มสวย
นี่ นมมีติ่งบ่มีหรอครับ
ๆอืม บอครับนม
นมไม่มีติ่งเอาเบิ้งมุมกว้างๆครับพี่น้องวันนี้
จริง
ดูมุมแคบๆใกล้ๆไปแล้วดูมุมกว้างๆเบิ้งทายยืนนี่แหละครับ
ครับผม
เออ เอานี่แหละ ต่อรองเอาครับพี่น้องมักแบบนี้นะครับเนาะ
ครับ
ด้านนี้เลยนะครับเนาะ
เอาแม่นี่ครับ ไปหาแม่ไปหาแม่
เห็นชัดไหมครับพี่น้องครับ
ไปหาแม่ลูกไปหาแม่
เออ
เอ้ยไปหาแม่
นี่นะครับเด้อเปิดไล่ๆมาใส่แม่ไว้นะครับเด้อต่อไปสิพาเบิ้งคูแม่ลูกครับพี่น้องครับ
หาแม่ลูกไป
อันนี้เป็นแม่ลูกกันป่ะครับอันนี้
แม่ลูกตัวนี้ครับ
โอ้ลูกตัวนี้นะครับเนาะ
เอานี่ครับ
ลูกของแม่นี่ลูกตัวเมียนะครับเด้อเดี๋ยวให้เพิ่นไล่มาครับพี่น้อง
ครับลูกตัวเมียครับ
เอาลูกของพ่อได้ครับมีใบให้บ่ตัวนี้
อ่าบ่มีใบครับ
ลูกตัวด้วยลูกหลอดครับ
ลูกสิมันลูกตัวลูกหลอดแหละครับแต่ว่าเขาบ่ให้ใบมาครับ
แต่ว่าทรงดีทรงดีอยู่แต่ว่าบ่มีใบครับพี่น้อง
ครับผม
เอาตัวยาวๆแบบนี้แหละ
ครับผม
สิเบิ้งนะครับเดี๋ยวลูกตัวเมียนะครับนี่
ลูกตัวเมียครับ
ลูกตัวเมียครับเดี๋ยวรอแดดออกจากนั้นกันพี่น้องอ่ะ
ครับแดดออกแล้ว
เป็นลูกอ่าเป็นลูกที่ใดของแม่ตัวนี้
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองนะครับเนาะ
แม่ท้องว่างครับผม
แม่ท้องว่างบดดีร้อยกะน่าจะร้อยสี่สิบได้อยู่เด้อครับพี่น้อง
ครับ ได้ครับได้ครับ
แม่มันนะครับเนาะ นี่นมสี่หัวอยู่ครับเลี้ยวไปกระได
ที่หัวครับผม
อ่านี่แหละครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้แบบนี้มาเอาเลยนะครับพี่น้องครับ
หูครับผม
นี่ คู่นี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
หกสิบห้ากันครับ
หกหมื่นห้าพันเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับผม ครับผม
เอาเบื้องหน้าของแม่หูสันๆนี่แหละ
ส่งฟรีร้อยโลคือเก่าเหรอครับผม
เบื้องลูก ส่งฟรีร้อยกิโลนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังไปเบื้องทางไทยของแม่เพิ่นนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
นี่ด้านข้างแม่ตัวนี้นะครับเด้อ
ครับ
เอา อยากจะได้อยากจะชมนะครับเด้อมาเอาครับพี่น้องครับ
ครับ
เออนี่แหละส่วนไทยของแม่หกหมื่นห้านะครับ
ครับผม
นมไม่มีติ่ง
ครับ
อ่า นี่แหละ อยากจะเยี่ยมอยากจะชมตัวไหนมาเอาเลยนะครับเนาะ อ๋อแดดใกล้ออกแล้วพี่น้องครับ
แดดแล้ว <laughs>
จังรอเบิ้งนะครับเนาะ อ่า นี่แหละครับมีให้เลือกให้ชมหลายพ่อน้อยวัวถูก
ซุ้มนี่ก็ได้ครับ
ต่อไปเด้อครับพี่น้องครับกะสิพามาเบิ้งแม่ลูกตัวเมียอีกคู่นะครับ
ครับ
เป็นแม่อ่าโบดนะครับเด้อกระทบ
เสื่องเลยนะครับ
กระทบใหญ่ๆอันนี้เป็นลูกพ่อใดครับนี่
แม่มัน ครับผม อันนี้ก็โค้มโตคือกันครับซะ
อันนี้ก็ลูกค้มโต
เพราะว่าครับผม
อ่า ลูกค้มโตคือกันนะครับเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ้งไอ้
ครับผม อืม
ทางนี้นะครับเนาะ
งามอยู่หรอครับ
อันนี้ลูกตัวเมียนะครับเด้อ
ครับผม
นี่ อันนี้ค้มโตนะครับพี่น้องครับวันนี้แม่ผสมแล้วกับ อ่า
นาเดชน์ครับครับผม
ณเดชน์นะครับพี่น้องครับนี่ผสมกับเจ้าณเดชน์นี่แหละ อ่า ผสมวันที่สิบเจ็ดมีนาหกห้านะครับพี่น้องกำหนดคลอดกับยี่สิบสองธันวาหกห้า
ครับผม ครับ
เจ้าณเดชน์ผสมไว้นี่เป็นลูกที่ใดครับในท้อง
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองนะครับแม่ใหญ่นะครับพี่น้องครับ
ครับผม ร้อยสี่สิบห้าครับแม่มัน
เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วเออแดดมาแล้วพี่น้องวันนี้
ครับผม เออนี่เขาแล้วครับแบบมาแล้ว
ตาตัวน้อยนี่เป็นห้อยลำปีสกินนะครับเด้อ
อืม
คู่นี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ดนะครับแม่ลูกตัวเมียจะได้แม่ตัวใหญ่ที่ผสมกับณเดชน์แล้วนะครับเนาะ
ครับผม ครับ
นี่อยากจะได้ตัวนี้ อ่า นี่นะครับเด้อที่พาเบิ้งส้นไทยนะครับพี่น้องแดดออกแล้วพี่น้องวันนี้ เอา
โอ้ไว้
นี่แหละ บ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับผม
ล้มกะซีหัวอยู่หรอครับพี่น้องครับอ่ะนี่แหละเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งสีมูนี่เมื่อกี้เห็นท่านได้ชัดพี่น้องครับสีตัวน้อยๆนี่
ครับผม สี
อันนี้สี่หมื่นสองตัวเนาะ
ครับผมสี่หมื่นสองครับผม
อ่านี่แหละครับสีชัดๆย้ำแดดออกพี่น้องเป็นยังสีนะครับเด้อ
ครับ
นี่มันก็ติดตั้งกันหลายกับแดดบดนะครับเนาะนี่แหละตัวแม่นี่นะครับเนาะพี่น้อง
ครับ
นี่
ลูกไปเล่นผู้
สี ลูกไปเล่นแล้วพี่น้อง
เล่นน้ำมูทั้งไหนบุ
เล่นน้ำมู บัดนี้โตต่อไปครูต่อไปครับ
<laughs> ตัวนี้ครับ
แม่ลูกตัวเมีย
อันนี้คือ สองได้สามครับตัวนี้
อันนี้เป็นแพ็คสองได้สามนะครับพี่น้องเด้อ
ครับผม ครับผม
แพ็คสองได้สามนะครับเนาะ
ครับผม
อ่า
นี่ใบแม่มันครับ
นี่แหละครับ อันนี้แม่
แต่ลูก ครับ
อันนี้แม่ท้องเลยนะครับพี่น้องครับ
ครับแม่ท้องมีคลิปตัวท้องพร้อมครับตัวท้องให้แล้วครับ
นี่นะครับเด้อเดี๋ยวนี้มันซื้อไว้ยังนี่
ครับผม
ลิโก้เดี๋ยวเด้อตัวยังบุซื้อไว้ยังไงบุพี่น้องครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวเด้ออ่านมันกัน
นี่ละ มีมัน นี่นี่
เอส เอส ห้าหกแปดนะครับพี่น้องครับเออก็หัวตาเห็นนะครับพี่น้องอ๋อบ่เคยพออันนี้ผสมวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์หกห้านะครับพี่น้องครับกำหนดคลอดยี่สิบสอง
ครับเอสเอสครับ ครับผม ครับ
พฤศจิกาหกห้าเป็นแม่ติด
ครับ มีคลิปตัวทองนะครับ
แม่ติดท้องแล้วมีคลิปนะครับเนาะเดี๋ยวจังไปเบิ่งลูกมันนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม
ลูกมันโตใหญ่แล้วตัวนี้ลูกพ่อได้ครับนี่
ลูกมัน อันนี้นี่ ลูกมันนี่ มันเป็นลูกหลอดล่ะครับแต่ว่าเพิ่นบ่มีหลอดบ่มีใบให้ไหมครับก็เลยเอาเป็น
อ่า คมตัวไปซะเอาพี่น้องครับนี่แหละลูกกับตัวแดงดีดอกเกิดจากแม่เท่าตัวนี้แหละครับพี่น้อง
คมโตซะไป ครับ ครับผม ครับผม
แพ็คสองได้สามนะครับคู่นี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ว่าไว้หกสิบห้าครับผม
หกหมื่นห้านะครับเด้อแพ็คสองได้สามนะครับเนาะ
ครับผม ได้สามครับผมครับผม
เออนี่แหละเบิ่งเอาพี่น้องมีตำหนิอย่างบ่ครับ
แดงแดงดี บ่มีแล้วครับตอนนี้ครับรับประกันหมดครับทุกอย่างครับครับผม
ไม่มีตำหนินะครับพี่น้องครับ เอา
นมกับซี่หัวครับผม
เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสิพาเบิ่ง
เขาเรียบร้อยครับ
แม่ตัวนี้สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดนะครับคือวัดให้แล้วนะครับเนาะ
ครับผม ครับผมวัดแล้วครับ
นี่ นี่ นะครับเนาะ
ครับ
นมกับซีหัวบ่มีติ่งบ่มีอย่างนะครับพี่น้อง
บอครับผม
อ่ะ นี่มักตัวนี้เมาเลยเดี๋ยวเสียเบื้องข้างๆชัดๆครับผม อ่ะ นี่เบื้องหน้าแม่มันน้ำครับพี่น้องครับ
น่าสวย
นี่ รูปร่างหน้าตาหูสั้นๆนี่แหละครับพี่น้องลูกที่สองมันบ่ครับในท้อง
ตัวที่สองในทองแล้วครับผม ครับสองครับผมตัวที่สองในทองตัวนี้ลูกแรกครับ
นี่นะครับเด้อ
ครับ
อ่ะไปดูคู่ต่อไปตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปเอา แม่นี่ก็ได้ครับโบดนี่ครับ
อันนี้แม่เดียวบ่ครับนี่
เมเมสาวครับผม
แม่สาวบ่ทันผสมแม่นบ่ครับ
บัวครับผมเมสาว
อันนี้บดสีงามนะครับ
โบด
เบิ้งพี่น้องงัวแบบนี้นี่แต่ละตัวนี่ให้ลูกแดงที่เข้มดีนะครับเด้อ
ครับ แม่สาวพร้อมผสมครับ
สีแบบนี้แหละครับ สาวพร้อมผสมนะครับพี่น้องสูงอยู่เท่าไหร่ครับร้อยสามสิบ
สูงร้อยสามสิบสองครับ
ร้อยสามสิบสองนะครับเด้อนี่แหละส่วนหน้าส่วนตานะครับพี่น้อง
ครับ
แข้งขาดำบดจัดๆเนาะเป็นงัวสาวนะครับพี่น้องครับ เอาผู้ใดอยากจะได้สีนี่ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
สามสิบห้าครับผม
สามหมื่นห้านะครับเนาะ
ครับผม
นี่เด้ออยากได้อยากจะชมตัวนี้นะครับมาเอาเลยสามหมื่นห้า
โบดดีเข้ม อ่าอย่าง
สาวสดๆอยู่
หูครับคู่หูครับ
นี่ นี่ครับเบิ้งกีบเบิ้งเล็บออกไกลๆเลย
หูครับ นะครับจิ้มเจิมสวย
เดี๋ยวจะพาเบิ้งไทยนะครับเนาะ
จิ้มเจิมสวย
ดำดีนะครับเด้อพี่น้องนี่
ทำดีอ่า
นี่แหละส่วนไทยเบิ้งพวงหางครับพี่น้องครับ
ครับผมพ่วงหางลากดิน
นี่พวงหาง บ่มีไอ้แซมครับผม
ครับ
เบิ้งไทยยางทาเก้าขา
ครับ
อ่าบ่มีขาถกขาถอนนะครับตัวนี้เด้อ
บอครับรับประกันหมดครับแม่มันนี่ครับ
อ่า
ครับ
อ่ะเบิ้งมุมกว้างๆครับพี่น้องบัดนี้
สวย
อ่าดูให้เห็นทุกมิตินะครับเนาะ เออเบิ้งไทยยางทาเก้าขากันเลยครับ
ไอ้ละมา
อ่า อ่ะ
ไอ้ละมา
นี่ครับพี่น้องเบิ้งทาเท้าขาเก้าขาทกขานะครับเนาะไม่มีตำหนิ
เออ เอออ่าอ่าตัวต่อไป
อ่ะ นี่นะครับพี่น้องครับ เอาตัวต่อไปครับพี่น้อง
ตัวนี้ครับบัดนี้
วัวเชื่องเชื่องนะครับเนาะ ต่อไปอันนี้เป็นแม่เดียวคือกันนั่นปะครับ
แม่สาวพร้อมผสมเพื่อนครับผม
พร้อมผสมเช่นกันนะครับเด้อ
ครับผม
ตัวนี้ท้ายร้อยสี่สิบได้ปะครับตัวนี้
ได้ครับได้ครับ
ได้อยู่เนาะครับ
ครับผม
อ่าเป็นวัวพร้อมผสมนะครับตัวนี้เด้อผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเนาะมาเลือกมาชมเอาเลย
ครับผม ครับ
ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
นมสี สามสิบห้าเดือนครับผม
สามหมื่นห้าสูงประมาณร้อยสี่สิบนะครับพี่น้องครับนี่ มักตัวนี้ชอบตัวนี้มาเลือกมาชมเอาครับ อ่ะ
ครับ
นี่เบื้องส่วนหน้าไกลๆนะครับเด้อนี่แหละ
ครับ
เดี๋ยวสิยางน้ำเบื้องทางไทยครับพี่น้อง ตัวนี้สามหมื่นห้าเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้บ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
ครับ บ่มีตำหนิครับผม
อ่าไม่มีตำหนินะครับเด้อ อ่า เบื้องส่วนไทยส่วนจิ้มครับพี่น้อง อ่าตัวนี้ก็ติดสายเลือดชาโลเล่มาเด้อครับพี่น้อง
ครับผมนิดนึงครับ
อ่า นี่ เดี๋ยวพาเบิ้งทางนี่ครับผมสามหมื่นห้าตัวสูงใหญ่อยู่ด้วยครับพี่น้องครับตัวนี้เนาะเอาเบิ้งมุ้งกว้างๆ
ครับสูงไง
กีบเล็บเบิ้งไกลๆเอาครับพี่น้องครับนี่
เล็บสวย
นี่เบิ้งถ่ายยางไปนะเล็บสวยๆงามๆอยู่ครับผม
ครับ ครับ
ชอบแบบนี้หรือมักตัวใดนะครับพี่น้องครับ
ครับ
มาเลือกมาชมเอากับคอกพ่อน้อยวัวถูกนะครับเนาะ
ครับ
ตัวต่อไปครับผม
ตัวนี้ครับ แม่นี่แม่นี่
อันตัวนี้ก็เป็นงัวสาวป่ะครับนี่
งัวสาวครับ
งัว
ผสมแล้วครับ
งัวสาวตัวนี้ผสมให้แล้วเด้อครับพี่น้อง
ผสมมาแล้วครับนี่ ใบ
ตัวนี้ผสมตัวนี้สูงไงร้อยสี่สิบกว่าเลยนะครับเด้อ
ครับ สูง ร้อยห้าสิบครับวัดแล้ว
ร้อยห้าสิบมันวัดแล้วมันบ่เออตัวนี้สูงไงครับพี่น้องครับ
ครับครับผม ครับผม
ร้อยห้าสิบวัดแล้ว
อืม
กับเออนี่นะครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อของภูผาฟาร์มทริปเปิลเอ็
อืม X X Triple X
กนะครับพี่น้องครับ เออ
อืม
ผสมวันที่สิบเจ็ดมีนาหกห้ากำหนดคลอดกับยี่สิบสองธันวาหกห้านะครับเอาผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้ใหญ่ๆยาวๆนี่แหละครับสูงๆบดจัดนะครับดำหัวนมกระดำเด้อครับพี่น้องซี่หัวอยู่นะเห็นบ่
อืม ครับ ครับ สี่หัวครับผม
อ่า ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
สี่สิบครับ
สี่หมื่นถ้วนๆนะครับพี่น้อง
ครับผมสี่หมื่นถ้วนๆครับ
อ่าเดี๋ยวจะพาเบิ้งส้นหนาครับหูกระสิบบ่ถึงปากเหลือนิดนิดนึง อ่านี่แหละ ผู้ใดมักแบบนี้นะครับเด้อสี่หมื่นถ้วนนะครับพี่น้อง อ่ะเบิ้งมุมนี่นะครับเนาะ ดูมุมนี้เลย นี่ สูงใหญ่อยู่ด้วยครับพี่น้องเบิ้งไกลๆตัวนี้
ครับสูงไงครับ
โอ้มุมนี่สูงตัวพี่น้อง
สูงดีครับ
ร้อยห้าสิบ
ครับผม
นี่ตอนแรกนึกว่าร้อยสี่สิบห้าบวกสิสูงใหญ่สูงใหญ่พี่น้องเนี่ย
อืม วัดเรียบร้อยให้แล้วครับ
ส่วนท้าย
ครับ
อ่ะ นี่เบิ้งเอา มักแบบนี้ชอบแบบนี้มาเอาเลยครับพี่น้อง
ครับ ผสมให้แล้วครับล่อรุ่น
ตัวนี้บ่มีตำหนิคือกันนะครับ
รุ่นครับ
ผสมไว้ให้แล้วรุ่นเอาพี่น้องครับ
ครับ ครับผม
รุ่นเอาเลยนะครับนะ
ครับ
เออนี่ ส่วนหน้าส่วนตานะครับพี่น้องเอาเบิ่งเอา
เอาแม่เดียวนี่ครับเนี่ย
ต่อไปครับผม
แม่เดียว
อันนี้ก็เป็นแม่เดียวโอ้ตัวนี้เดี๋ยวไปก็เห็นห้อยเสียขัดขามา
ครับ หัวเสียงหัดขาโตคลิปเก้านี่แหละครับมันรุดมาจำครับผม
โอ้ รถมาจับนะครับพี่น้องครับเอาตัวนี้นะครับพี่น้องครับ
ครับผมอ่า ครับ
อันนี้ให้ลูกมาเนี่ยจักตัวครับ
บ่บ่แม่สาวด้วยครับ
แม่สาวนะครับเนาะ
ครับผมครับผม
ตัวนี้ก็ตัวใหญ่นะครับสูงร้อยสี่สิบห้าได้เยอะหรอกตัวนี้
ครับไง ได้ครับสูงร้อยสี่สิบห้าได้
อ่า นี่แม่สาวเด้อครับเด้อ
ผม
ตัวนี้ว่าเท่าไหร่ครับนี่
สามสิบห้าครับผม
สามหมื่นห้าเด้อครับพี่น้องครับพวกขาทกขาถอนนี่มีบ่ครับ
อ่าครับผม รับประกันหมดครับผม
รับประกันเมิดไห้นะ
มีแต่อ่าตำนี้ให้ให้เสียงหัดขานิดนึงแหละครับ
ห้อยเสียกหัดขาตัวนั้น นี่ขาข้างขวานั่นเด้อพี่น้องเด้อมีห้อยเสือกมันนะครับแต่ว่านี่แหละครับมันมีตำหนิจักหน่อยจังซี่เพิ่นก็เปิดสามหมื่นห้าเองตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง
ครับขาขาหัวครับผม ครับผม บอกครับ ครับผม
ไปเลี้ยงเอาลูกมันผู้ใดมีงบซ้ำนี่นะครับเนาะ
ครับ ครับผม
นี่ เอา ตัวแดงดีเหมือนกันล่ะตัวนี้ก็ได้ อ่า นี่ เบิ่งเอาเลยมักตัวนี้มาเลือกมาชมเอาครับ อ่ะ
เอากำลังมานี่อีนี่
นี่นะครับเด้อ
กำลังมา
โอ้ตัวนั้นแดงมาคักพี่น้อง
อีนี่ กับกับลูกแม่นี่พอดีกำลังมาพอดีครับเอานี่ละ
เออ เอา ต่อไปจะแนะนำตัวใดครับ
แม่ลูกเลยครับเออมาพอดี
แม่ลูกตัวแดงไหมนี่เด้อครับเด้อ
เออ เออแดงไม่นี่ละ
เอา แดงใหม่เลยเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ้งไอ้
เออ ไปเที่ยวมาหัน
แม่กับลูกนะครับเนาะไปเที่ยวมาแล้วนะครับ
อืม
เออ
กินนม
กินนมแล้วลูกแดงคงไปบังแม่ทั้งคุณเนาะเอา ผู้ใดอยากจะได้คู่นี้เด้อครับเด้อ
ครับ
ลูกนี่แดงดีเด้อครับพี่น้องครับ
แดงดีแดงใหม่ครับผม
เออ เอาแดงดีแดงใหม่คู่นี้
เออ
คู่นี้ลูกพ่อได้ครับนี่
อ่าลูกพริกแดงแต่ว่าบ่ได้ใบนะครับ
ลูกพริกแดงครับพี่น้องครับ
อันแม่มันนี่ลูกมันเหยียบหางหางขาดจังไงนะครับ
ลูกเหยียบหาง
ครับผมขาดเลย
เออว่ามันว่าแต่เมียเหยียบหางลูกอย่างเดียวพี่น้องอันนี้ลูกเหยียบหางเมีย
ครับผม <laughs> เมียครับผม
ขาด
เออ
ตัวนี้สูงร้อยห้าสิบกว่าเด้อครับแม่ครับแดงดีโพดนะครับตัวนี้
ได้ครับ ครับ ครับผม
อ่างัวแดงดีบ่คักเด้อครับพี่น้องเด้อ
อ่า แม่ท้องว่างลูกนี่ครับ
หูสั่นพร้อมแม่ยัง
อืม
ท้องว่างนะครับพี่น้องครับ
อืม
สีแดงดีเด้อครับพี่น้องครับ
แดงดีครับแดงดี
เดี๋ยวจะพาเบิ้งลูกมันเนาะ
ครับ
นี่ ลูกพริกแดงแต่บ่มีใบครับพี่น้องครับเดี๋ยวยางเบิ้งลูกให้พี่น้องเออ
ใบเขาบ่ให้มากครับมันหาบ่เห็นพะนะ
เออ นี่นะครับเด้อ เอา
ครับ
ลูกตัวเมื่อกี้นะครับเด้อแดงดีๆนี่แหละนี่แหละ
แดงๆนี่แหละครับไปละไปหาแม่
แดงบักดีเลยนะครับเด้อจักเดือนแล้วครับตัวนี้
หกเดือนแล้วครับ
หกเดือนเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้ยัง
ประมาณ ครับเห็นเขาเรียบร้อยครับ
ยังแจ่มเลยนะครับพี่น้องครับ
ไปละไปไปหาแม่ไปลูกไป
นี่ เอาสวยๆงามๆแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ
ครับ
คู่นี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับคู่ใหญ่ๆนี่
ที่แรกว่าแปดสิบห้า
ตัวนี้นะ
เอาหางมันขาดอีกเอาแค่แปดสิบครับ
เออ หางขาดหารถให้ห้าพันมาสั่น
เออ เออห้าพันเหลือแปดสิบครับบัดนี้
เออตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อเหลือแปดสิบนะครับเนาะ
เออ <laughs>
เออผู้ใดอยากจะได้ตัวดีมาเอาเลยนะครับเนาะ
ครับผม
นี่ ปฏิภาเบิ้งลูกอีกครับพี่น้องครับ เอา มาเลือกมาชมเอานะครับพี่น้องเออนี่ลูกแดงๆเดี๋ยวเน้นเบิ้งลูกนะครับเนาะ
ไปพี่ลาไป ลูกมันงามอยู่ครับลูกมันเข้มดี
อ่า
เพื่อนเออ
นี่แหละครับ
ต่อรองได้อีกนะครับเด้อ
ต่อรองได้อีกนะครับเนาะ
อีกครับแล้วก็ส่งฟรีร้อยโลครับ
ครับอ่า อ่านี่นะครับเด้อ ผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเนาะมาเลือกมาชมเอาเลยนะครับเด้ออ่าเห็นแล้ว
ครับ
คู่ต่อไปครับผม
นี่ครับคู่นี่บาทนี่
คู่ดีนะครับเด้อ อ่าตัวนี้กับลูกตัวแม่คือกันนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
เอา นี่แหละอยากจะได้ตัวนี้ลูกพ่อใดครับตัวนี้
ลูกอันอันนี้ในท้องนี่แม่ วิโก้แยกเพศให้แล้วนะครับ
เออ
อืม ครับผม
ตัวนี้แม่ติดท้องพร้อมนะครับพี่น้องครับนี่ลูกเนาะ
ครับ อ่าไปรุ่นอ่า
ตัวนี้แม่ท้องวีโก้แยกเพศนะครับเด้อเออ
ครับผม
วีโก้แยกเพศแล้วนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง
ครับผม
อ่า เดี๋ยวนะครับผมหาจับใบกันมีมือเดียว ตัวนี้ท้องวีโก้แยกเพศนะครับพี่น้องเด้อแม่อ่าผสมวันที่สิบสองมีนาหกห้ากำหนดคลอดกะ
ครับ
สิบเจ็ดธันวาหกห้านะครับพี่น้องครับ ลูกนี่เป็นลูกของ
ตัวลูกมัน ลูกมันนี่ครับ
ลูกของอ่าริโก้ ที อาร์ หนึ่งห้าเจ็ดนี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิอ่านมือเกิดให้นะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
วันเกิดอ่าหนึ่งพฤศจิกาหกสี่นะครับเด้อเอา
ครับผม สี่ห้าเดือนสี่เดือน
แม่ก็สูงร้อยห้าสิบกว่านะครับ
ครับผมได้ครับ
นี่แหละลูกตั้งแต่เดือนพฤศจิกาครับพี่น้องอ่านให้เมื่อกี้นะเนาะนี่
ครับ ครับ
ตัวนี้คู่นี้ผู้ใดอยากจะได้คู่นี้ว่าเท่าไหร่ครับ
แปดสิบครับคุณ
แปดหมื่นนะครับแพ็คสองได้สามนะครับพี่น้องเด้อแปดสิบแปดหมื่นในงวด
ครับผม ครับผม บ่บ่แม่นตัวนี้บ่แพ็กสองในสาม
โอ้
ตัวนี้อันตุ้มโคมหนึ่งจังแพ็กสองในสามอันนี้อันนี้อันนี้ผสมบ่ท่านใน
โอ้ผสมซื่อๆติ
ผสมซื่อๆครับผม
โอ้นึกว่าตรวจทองแล้วนะครับพี่น้องนึกว่าทองแล้วอันนี้
บ่บ่ตัวนั้นจังตรวจท้อง
ผิดนะครับพี่น้องว่ามันแพ็คสองได้สามครับผมเอา
ผสมแล้ว
ครับ
ผสมให้แล้วครับ
ผ ผสมวีโก้เฉยๆนะครับ
แยกเพศ
เออแยกเพศ
ครับผมเออ
เอา นี่ผู้ใดอยากจะได้แปดสิบบ่ทันได้ทองเด้อบ่ได้พี่น้องขออภัยหลายๆครับ
ครับผมบ่ท่านในท้องครับล้อรุ่นครับตัวนี้ล้อรุ่น
อ่ะรอลุ้นนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่ อยากจะได้แบบนี้มาเลือกมาชมเอานะครับพี่น้องครับเออ
ครับ
นี่เด้อ
ไปลาไป
อ่ะ
โอ้แดดแดดบ่เศร้าแดดแล้ว
นี่เบิ้งคูนี่นะครับพี่น้องครับ อ่ะ
ไปลูกไป
นี่
โอ้
เออนี่แหละแปดสิบแปดหมื่นครับพี่น้องครับ
ครับผม
มาเลือกมาชมมาเลย คู่ต่อไปครับผม
ให้คู่นี้ครับบัดนี้
คู่นี่ติดจังสองได้สาม
อันนี้จังแมนครับ สองในสามแมนคู่นี้ครับ
อ่ะ คู่นี่สองได้สามคู่นี่ตอนนี้พี่น้องครับตัวผู้ใหญ่แล้วก็แม่ท้องกับพ่อไหนครับ
ครับผม วีโก้ครับ วีโก้สองล้าน
แม่นี่ แม่นี่ท้องวิโก้สองล้านนะครับเด้อ
ครับผม
เอาตัวนี้ตัวใดที่ท้อง
รับประกันทองครับ
วีโก้สองล้านนะครับเนาะ
มีคลิปตัวทองครับผม
ตัวนี้รับประกันท้องให้นะครับเด้อ
ครับผม
ผสมวันที่สิบสองมกราคมหกห้า
ครับผม
กำหนดคลอดกับสิบแปด ตุลาหกห้านะครับเด้อ
ครับผม
วันนี้ตัวนี้เป็นลูกของ ซี วาย ศูนย์ เก้า หกนะครับ
ครับผม
เอาท้องแล้วตัวนี้
รับประกันทองครับ
รับประกันท้องให้ตัวนี้ครับพี่น้องตัวนี้นะครับเด้อ
อ่าตัวนี้รับประกันทองครับ
คู่นี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ว่าไว้เก้าสิบครับทุนี่
เก้าหมื่นนะครับพี่น้องครับคู่นี้
ครับผม รับประกันทองครับ
รับสูงอยู่เท่าไหร่ครับแม่ตัวนี้
สูงร้อย สี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ
เกือบร้อยห้าสิบครับ
อ่ะ
ครับ
อยากจะได้ตัวนี้นะครับมาเลือกมาชมเอาเนาะ
ครับผม ครับ
นี่ส่วนท้ายครับพี่น้องครับ เอา อยากได้มาเอาเลยนี่แหละครับ แผ่นหลัง
ครับ
เนาะนมบ่มีติ่งนะครับพี่น้อง
โมมีติงครับ
เนาะ นี่ อยากได้มาเอาเลยคู่นี้
โชว์นมอย่างเดียว
บัดนี้สิพาเบิ้งตัวนี้คืองัวทองนะครับแม่มันนี่ครับผมกะแถมลูก
ครับ รับประกันทองครับตัวนี้
ตัวผู้ตัวนี้ให้นะครับเนาะ
มีคลิปตัวทองด้วยครับตัวนี้
สูงร้อยสามสิบกว่าแล้วล่ะตัวนี้
ครับผม
อยากได้มาเอาเลยตัวผู้
แยกก็แยกได้แล้วครับเด้อ
แยกก็แยกขายก็ขายพี่น้องอันนี้เอา
เออ แยกกับลูกก็สามสิบห้า
เออแม่นะครับ
แม่จัก หกสิบสอง
แม่นี่หกหมื่นสองเฉพาะทองลูกนี่สามหมื่นห้านี่สูงร้อยสามสิบกว่านะครับพี่น้องครับ
อืม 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 ครับผม
นี่
ครับ
บ่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับผม
เอา พาเบิ้งทางนี้ครับผมนี่ไข่ดำๆนี่เห็นบ่ครับพี่น้อง
ไข่ดำ
เออ
หูครับ
นี่นมแม่มันนะครับเบิ้งเอาใกล้ๆเลย
นี่กับหูเพื่อน
อ่ะ
อย่าลูกอย่า
นี่นะครับ
ครับ
อยากได้มาเลยพี่น้องครับ
ครับผม
อ่า อ่ะเบิ้งมุ้งกว้างๆน้ำ
ครับ
เห็นหน้าลูกไหมครับนี่ย่อยดีเยอะเลยพี่น้องเด้อแต่ว่าที่มีห้อยลำปีสั่นแหละครับพี่น้องครับ
ย่วยครับย่วย ครับผม ครับผม
เอามักแบบนี้มาเลือกมาชมเอาครับ
อืม ครับผม
อ่า
เดี๋ยวแม่นี่ครับ
อีกแม่หนึ่งนะครับ
แยกลูกครับแม่นี่แยกลูกมา
แม่นี่เป็นแม่แยกลูกอะแม่ใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เอา
ครับผม แม่ใหญ่ครับ ครับ
พาเบิ้งนะครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่ๆแบบนี้แหละ
ครับ
เออ ท้องว่างอยู่มันบ่ครับ
ท้องว่างครับผม
ท้องว่างนะครับพี่น้องครับ
อ่า
นี่เอา
แยกลูกมา
ผมใช้เบิ้งส่วนหน้าส่วนตาครับผม
ครับผม
นี่มักแบบนี้มาเลือกกันเลยให้ลูกมาจากโตแล้วครับตัวนี้
ลูกสามตัวแล้วครับ
ลูกสามโตนะครับเนาะ
ครับผม
เอาเบิ้งเล็บใกล้ๆนี่ครับพี่น้อง
ครับ
ดูเล็บใกล้ๆเลยให้ลูกมันเราสามตัว
ครับผม
แสดงว่าตัวต่อไปที่สี่ติ
ครับผม
ตัวต่อไปตัวที่สี่นะครับพี่น้องครับนี่เบิ้งถ่ายเบิ้งจิ๋ม
ครับผม
เอาสูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
สูงร้อยสี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่สิบห้าเด้อครับพี่น้องครับเอาตัวใหญ่อยู่ที่พี่น้องโอ้ยงัวไปกินน้ำข่อยหมดแล้วคุณคาบขวดเลยเมื่อกี้
ครับผม ครับ
เอา
เอาเฝ้ากินน้ำเอาเฝ้ากิน
อย่าเฝ้า นี่
ท่านได้พักเบรกเด้อ
ทอดได้ก็ครับหมดตัวนี้
สามสิบเจ็ดครับ
ตัวนี้สามหมื่นเจ็ดนะครับตัวบักใหญ่พี่น้องครับเอานี่
ครับผม ครับผม
มักตัวนี้อยากได้ตัวนี้ชอบตัวนี้มาเอาเลยนะครับนี่เบื้องกันยางไปพร้อม
ครับผม งานสวย
สามหมื่นเจ็ดนะครับเนาะ
ครับ
เอา กับตัวนี้นี่ แปดหมื่นครับพี่น้องครับแม่ผสมวีโก้ให้แล้วนะครับเนาะ
ครับ ครับผม
อ่าเห็นชัดบ่ สีมันก็สีแดดบดจักหน่อยนะครับพี่น้องเด้อเอามาเบิ่งมาชมตัวจริงเอา
นี่แยกเพศไว้ให้แล้วครับตัวนี้
แยกเพศไว้ให้แล้ว
ครับผม
มื้อนี้มีแค่นี้มันบ่ครับ
ครับผม
มีแค่นี้นะครับนี่ตัวใหญ่ๆตัวนี้
ครับผม นอนแล้ว
เออนอนแล้ว
<laughs> ลูก
อ่ะกับลูกตัวงามๆนี่ผู้ใดอยากได้ตัวนี้ที่เด็ดนะครับเด้อ
ครับ
ลูกไอ้ปีศาจแดงครับ
ครับผม
อ่าหังบ่มีใบนะครับเนาะ
ครับผมเพิ่น
เอา
ใบมันเสีย
ครับมื้อนี้ก็มีให้แค่นี้นะครับ
ครับผม
ครับเจอในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง